ผมเป็นคนไทย โค้ชโต่ยกล่าวถึงช็อตยกมือไหว้ จนกลายเป็นช็อตประทับใจ โค้ชโต่ย ศิริศักดิ์ ยอดญาติไทย หัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราวทีมชาติไทย ออกมากล่าวถึงช็อตประทับใจ หลังยกมือไหว้อัลเบอร์โต ซักเคโรนี หัวหน้าผู้ฝึกสอน UAE ควันหลงหลังการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2019 ที่สนามฮัสซาบินซายิดสเตเดียมอัลไลน์ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมื่อวันที่ 14 มกราคม ช้างศึกทีมชาติไทย ลงสนามนัดสุดท้ายกลุ่ม A เสมอ UAE เจ้าภาพ 1-1 เก็บเพิ่มเป็น 4 คะแนน ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยก่อนเกมดังกล่าวจะเริ่มขึ้น โค้ชโต่ย ศิริศักดิ์ ยอดญาติไทย หัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราวทีมชาติไทย ก็ได้ทักทายอัลเบอร์โต ซักเคโรนี หัวหน้าผู้ฝึกสอน UAE ตามปกติ แต่ก็มีช็อตประทับใจ เมื่อกล้องดันจับภาพไปเห็นช็อตโค้ชโต่ยยกมือไหว้ ซึ่งเป็นธรรมเนียมไทย สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็น โค้ชโต่ยได้กล่าวว่า ซักเคโรนีเดินเข้ามาจับมือกับผมและบอกว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่ดี ผมก็ชมว่าเป็นโค้ชที่ดี ขอบคุณที่ให้ความรู้ ส่วนภาพที่ออกมาเป็นเรื่องปกติครับ ที่คนอาวุโสน้อยกว่าจะทำความเคารพคนที่อาวุโสมากกว่า ผมเป็นคนไทย เป็นคนต่างจังหวัด พ่อแม่ผมปลูกฝังเรื่องความนอบน้อมถ่อมตนมาตั้งแต่เด็ก เมื่อจบเกมผมก็ยกมือไหว้เขาตามธรรมเนียมและวัฒนธรรมไทยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ